มีหลักธรรมะสั้นๆที่จะนำมาฝากกันในช่วงนี้ มีคำคำหนึ่ง สั้นๆที่เรียกว่า ธรรมดา หรือว่าความเป็นธรรมดา ถ้าเราไม่พินิจพิเคราะห์ไม่โยนิโสมนสิการ และไม่น้อมเข้ามา กระทำไว้ในใจเป็นอย่างดีนะ ก็คิดว่าคำนี้ มันเป็นคำ ง่ายๆ คำปกติ ที่เราใช้กันอยู่ในชีวิตประจำวัน แต่ถ้าเรามีการ น้อมเข้ามาแล้วพิจารณาให้ถ่องแท้ ก็จะทราบว่าคำว่าความเป็นธรรมดา เป็นหลักธรรมสูงสุด ของพุทธศาสนา สิ่งที่พระองค์ตรัสไว้เมื่อครั้งพุทธกาล สิ่งที่พระองค์ได้ตรัสรู้เมื่อ 2,600 กว่าปีที่แล้ว ว่า ความเกิด เป็นธรรมดา ความแก่เป็นธรรมดา ความเจ็บ เป็นธรรมดา ความตายเป็นธรรมดา ความพลัดพรากจากสิ่งอันเป็น ที่รัก เป็นธรรมดา นะ นั้นแสดงให้เห็นว่า นะ กิริยาเหล่านั้นนะกิริยาเกิดแก่เจ็บตายพลัดพราก เป็นเรื่องธรรมดานะเป็นเรื่องธรรมชาติ นะ แต่เพราะความที่ไม่รู้ ความหลงผิด นะจึงไปเอาความ เป็นธรรมดา มาเป็นความไม่เป็นธรรมดา นะ จึงปรากฏว่าความเกิด ไม่ธรรมดา ความแก่ไม่ธรรมดาความเจ็บ ไม่ธรรมดา ความตายความพลัดพรากไม่ธรรมดา เมื่อปรากฏความไม่เป็นธรรมดา นะ สิ่งที่ตามมาคือความทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรทุกข์เพราะความไม่เป็นธรรมดา นะ ดังนั้นสิ่งที่พระบรมศาสดา ได้ตรัสรู้และนำมาบอกสอน นะ เหล่าสาวกทั้งหลาย ก็คือให้เข้าสู่ความเป็นธรรมดา ของรูป เวทนา สัญญาสังขาร วิญญาณนะเป็นเรื่องของธรรมดาเป็นเรื่องของธรรมชาติ เมื่อใดเราเข้าถึงความเป็นธรรมดา ของกายของใจนี้นะ เราก็จะพ้นทุกข์ หรือมีทุกข์ ก็จะไม่มาก นะดังนั้น ให้ตามเห็นว่าธรรมธาตุทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นธรรมดา เกิดดับไม่เที่ยงเป็นอนัตตานะ นี่คือธรรมะสั้นๆนะที่นำมาฝากกันในช่วงนี้นะขอให้ติดตามธรรมะสั้นๆและมีประโยชน์ในลำดับต่อไป นะและที่สำคัญ ให้กดติดตามด้วยครับ